ดวงชะตาของชาวธนูและชาวมิถุนในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ จะเป็นจังหวะที่มีการขยับย้ายของดวงดาวนะ จะส่งผลอย่างไรบ้างในเชิงแง่มุมบวกนะคะ ชาวธนูรับฟังได้เลยนะคะสำหรับชาวมิถุนรับฟังได้ในนาทีที่หกเป็นต้นไปนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ สำหรับชาวธนูนะคะ ดวงดาวที่เดินแยกออกจากคู่ศัตรูนะก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธจะเป็นดาวเรื่องงานนะคะ ดังนั้นในหลังวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะปัญหาอุปสรรคในเชิงเรื่องงานนะคะ ความล่าช้าไม่ชัดเจนนะบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวธนูในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็จะเข้าสู่จุดที่ขยับดีขึ้นนะคะ โดยดาวพุธนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะ การลงทุนนะหรือว่า ดาวพุธจะเป็นความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะรวมทั้งก็หมายถึงกิจกรรมหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เข้าสู่ภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารนะดังนั้นหลังเจ็ดพฤษภาคมไปนะคะ อาจอาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับลูกหลานเยอะหน่อย บางท่านไปทำงานในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับ เด็กเยาวชนนะหรือคนต่างวัยวัยรุ่นลักษณะนี้ได้นะคะ นอกจากนี้มันก็ส่งผลนะราบรื่นขึ้นในเชิงการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ต้องพูดอ่านเขียนนะคะ เรื่องการวิ่งเต้นยื่นเรื่องเอกสารติดต่อนะมันก็จะมีลักษณะดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้อุปสรรคในเชิงการงานนะมันก็ดีขึ้นด้วยเนื่องจากเขาอยู่คู่กับดาวราหูคู่ศัตรูมาหลายเดือนนะคะ ดาวการงานของชาวธนูนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำในภพเรือนปุตตะนะคะ มีลักษณะการงานนะคะ อาจจะมีรับผลบ่อยขึ้นในเชิงลูกย่อยนะ เช่นงานแบบเก็บสะสมกำไรที่ ลักษณะเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ สินค้าราคาไม่สูงนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงขายส่งนะ ซึ่ง กำไรต่อชิ้นอาจจะไม่มากนะ แต่ไปเน้นปริมาณลักษณะนี้ได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชาวธนูนะคะ ก็อาจจะมีกิจกรรมในเชิง เกี่ยวข้องกับงานสะสมงานอดิเรก หรือไปชอบกิจกรรมอะไรบางอย่างช่วงนี้จึงให้เวลาหรือกำลังโฟกัสกับโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างอยู่นะ ก็ส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในเชิงความหวัง ในเชิงเรื่องงานการต่างๆของชาวธนูนะคะ ดาวคู่ธาตุลมนะคะ ไปก่อเกิดขึ้นในภพเรือนพันธุของชาวธนู ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อาจจะมีโชคลาภปุบปับฉับพลันได้นะ จากเรื่องของสินทรัพย์ เรื่องครอบครัว เรื่องครัวเรือน หรืออะไรที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับในเชิงบ้านเรือนบ้านช่องอสังหายานยนต์ต่างๆก็ได้นะ เรียกว่ามีลาภจาก เรื่องราวเหล่านี้นะคะ ทางตรงหรือทางอ้อมนะ นอกจากนี้มันก็คือเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยสำหรับดาวอังคารนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนครอบครัวนะ อาจจะเป็น การตัดสินใจเร็วๆนะส่งผลให้การใช้เงินช่วงนี้ถ้าเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนเนี่ยมักจะเป็นเงินก้อนก็ได้นอกจากนี้บางทีจ่ายด้วยความรวดเร็วส่งผลเป็นจังหวะจับจ่ายใช้เงินก้อนได้นะโดยเฉพาะเรื่องภาระเลี้ยงดูการส่งเสียลูกหลานบริวารนะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของอ่าบ้านช่องรถราต่างๆของชาวธนูได้นอกจากนี้นะคะก็ระมัดระวังนะเชิงเรื่องคนมาขอความช่วยเหลือทางการเงินนะคะบางทีก็ปฏิเสธยากเนื่องด้วยเป็นพี่น้องนะเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนอรินะตั้งแต่สามสิบเมษายนไปนะคะถือว่าในรอบหนึ่งปีนะคะชาวธนูก็อาจจะเข้าสู่จุดที่ต้องระมัดระวังในเชิงคิดอ่านลงทุนมากขึ้นนะโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะดาวศุภะไปเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสในภพเรือนอรินะช่วงนี้จึงอาจมีเหตุอยากจะขยับขยายอยากลงทุนนะใช้เงินเพื่อสร้างผลกำไรในอนาคตนะหรือเป็นจังหวะที่เราควักเงินก้อนเพื่อที่จะหวังกำไรอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะดังนั้นนะคะช่วงนี้ชาวธนูจึงอาจมีสาเหตุของการควักเงินหลายด้านหลายทางได้นะทั้งในเรื่องปัจจุบันภาระแบกรับนะรวมทั้งก็อยากจะมีเรื่องการลงทุนเพื่ออนาคตด้วยนะอย่างไรก็ดีดาวตัวตนอยู่ในภพอรินะคะคิดอ่านอะไรก็ไม่ต้องรีบสำหรับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งช่วงนี้นะคะดาวคู่เสน่ห์ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะก็ดึงดูดเรื่องของคนต่างวัยได้นะช่วงนี้อาจจะเป็นเชิงเข้าสังคมนะคะมักจะมีคนอายุน้อยมาอยู่รอบตัวนะบางทีก็มาช่วยทางการงานนะคะมาป้วนเปี้ยนหรือว่าก่อเกิดรักครั้งใหม่ก็ได้นะอาจจะหมายถึงการคบหาในช่วงนี้นะคะไปเกี่ยวข้องกับคนที่อายุอ่อนกว่าเด็กกว่าหรือบางครั้งก็คือเป็นในเชิงบุคลิกก็ได้นะคบหาแล้วสบายใจพูดคุยเรื่องเดียวกันลักษณะนี้นะคะใครที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้บรรยากาศการพูดคุยหารือดีขึ้นนะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูทางการสื่อสารก็แยกออกจากกันนะคะปรึกษาหารือพูดคุยพอได้นะเรียกว่าบรรยากาศในครัวเรือนก็ดีขึ้นนะคะดาวพระเกตเดือนนี้นะคะกระตุ้นในภพเรือนเกี่ยวข้องกับสังคมนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ไปร่วมงานมงคลนะคะมีการถูกรับเชิญไปงานที่เกี่ยวข้องทางศาสนาบางครั้งก็การงานในเชิงประเพณีอะไรโบราณธีมไทยๆนะมาเป็นผลประโยชน์เป็นผลกำไรได้นะคะโดดเด่นในเชิงการเข้าไปเกี่ยวข้องนะกับสายมูนะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับหมู่คณะนะคะหรือว่าจับกลุ่มกันเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างบางครั้งก็คือหมายถึงเรื่องหน่วยงานองค์กรหรือสมาคมก็ได้เหมือนกันสำหรับชาวธนูนะคะดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนอริเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะในเชิงการเรียนรู้การศึกษาหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะส่งผลดีนะคะกับอะไรที่เป็นเชิงดัดแปลงพลิกแพลงสร้างสรรค์อันนี้น่าจะส่งผลดีกว่าอะไรที่ทำอยู่ในกรอบเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการค้านะคะหรือแม้แต่เรื่องความคิดทัศนคติมุมมองต่างๆนะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวธนูนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ แง่มุมบวกสำหรับดวงดาวในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ ยังคงมีดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภผลอยู่สองดวงนะคะ ดังนั้นดาวพุธนะคะ คือดาวประจำตัวจากเดิมที่อยู่กับคู่ศัตรูนะคะ ก็ย้ายเข้าภพลาภะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ชาวมิถุนก็จะมีเรื่องดีเกี่ยวข้องกับตัวตนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดคุยเจรจานะ หากทำงานที่ต้องใช้การสื่อสารนะ ไม่ว่าจะเป็นโน้มน้าวติดต่อหรือว่าชักชวนให้มาซื้อข้าวซื้อของลักษณะนี้นะ ช่วงนี้จะได้ผลดีเป็นพิเศษนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ เจ็ด พฤษภาคมไป ดาวพุธของชาวมิถุนเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ ดาวพุธยังเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุด้วยนะ ช่วงนี้จึงมีเกณฑ์ได้ลาภบางอย่างเกิดขึ้นจากพันธุนะคะ ไม่ว่าจะแก้ปัญหาครัวเรือนได้นะคะ ได้สินทรัพย์สถานที่ใหม่ๆนะ เกี่ยวข้องกับการงานที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของยานพาหนะนะคะ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารเรื่องเหล่านี้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ บางท่านนะมีความลงตัวในเชิงเรื่องพันธุก็คือครัวเรือนครอบครัวนะมากขึ้นเนื่องจากดาวพันธุนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนในเชิงบวกก็คือเรื่องลาภผลนั่นเองนะคะ บางท่านช่วงนี้ทำงานในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะ หรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยานยนต์ต่างๆ โดยทางตรงทางอ้อมนะ ก็ได้ผลดีเหมือนกัน สำหรับดาวพุธนะคะ เป็นดาวประจำตัวด้วย เมื่อออกจากคู่ศัตรูนะ ในส่วนหนึ่งเรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะ ปฏิภาณไหวพริบ มึนงงหลงลืมนะ หายดีนะคะ จากวันที่ เจ็ด พฤษภาคมไป นอกจากนี้ใครที่เป็นโรคอ่ะไปไปมามาเป็นเป็นหายหายนะ อะไรที่ยืดเยื้อเรื้อรังในเชิงเรื่องทางสุขภาพของชาวมิถุนนะ ก็จะดีขึ้นด้วยนะคะดาวคู่ธาตุน้ำตอนนี้อยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ ก็มีโชคบางอย่างจากสถานที่ใกล้น้ำนะคะ อะไรที่เป็นเชิงของเหลวนะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าก็ส่งผลดีนะคะ บางครั้งได้เป็นเชิงเสน่ห์นิยมนะ เนื่องจากดาวคู่นี้นะคะ ก็ส่งผลเสน่ห์แรง มักจะเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยนะ บางทีช่วงนี้ทำงานกับคนต่างวัยเข้าขากันเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าบรรยากาศในครัวเรือนกับลูกหลานบริวารปกครองดีขึ้นนะคะ บางครั้งก็คือได้ลาภจากเรื่องการพบปะคนใหม่ๆ บางทีก็ทางการงานทางสังคมนะ หรือว่าก่อเกิดความรักครั้งใหม่กับคนต่างวัยได้เหมือนกันนะคะ ชาวมิถุนนะคะ ก่อเกิดดาวคู่ธาตุลมในภพเรือนการงานนะคะ โดยผลดีในช่วงนี้ก็คือดาวคู่ศัตรูที่ย้ายออกไป การงานก็จะราบรื่นดีขึ้นนะ ใครติดขัดปัญหาต่างๆนานาทางการงานนะคะ ถือว่าก็มีจังหวะคลี่คลาย มีลาภผลเกี่ยวข้องกับการงานเกิดขึ้น โดยเฉพาะอะไรที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหานะคะ งานเร่งด่วน งานที่ให้เวลาเตรียมตัวน้อยนะ หรือช่วงนี้มีลาภผลจากงานที่มาเร็วไปเร็วนะ เนื่องจากความเป็นคู่ธาตุลมนะคะ บางครั้งก็ส่งผลดีกับการงานที่มักพ่วงกับการเดินทางได้นะ เดินทางใกล้ไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะ หรือว่าอยู่ไม่ค่อยนิ่งช่วงนี้ก็ส่งผลเป็นเงินทองไหลมาเทมาสำหรับชาวมิถุนนะคะ อย่างไรก็ดีความเป็นคู่ธาตุลมในเรือนการงานนะคะ มีจังหวะหยิบจ่ายใช้สอยเงินเพื่อการลงทุนได้ด้วยนะ บางทีเป็น การนำเงินไปต่อเงินนะคะ ลงทุนต่อเนื่องนะ หรือว่าเงินทองช่วงนี้ได้มาแล้วก็ใช้ต่อออกไปนะ ด้วยเรื่องของการลงทุนงานใหม่ๆนะ ซึ่งเป็นลักษณะการเงินแบบหมุนเวียนนะคะ ดังนั้นช่วงนี้เงินทองก็อาจจะหาได้คล่องในขณะเดียวกัน ก็จับจ่ายใช้สอยไปด้วยเรื่องของอนาคตเรื่องการลงทุน โดยช่วงนี้นะคะ ดวงดาวอีกคู่หนึ่งในภพเรือนวินาศนะคะ ก็ส่งผลดีกับชาวมิถุนในเชิงการสนับสนุนนะคะ มักมีคนอยู่เบื้องหลังในเชิงให้ความช่วยเหลือนะคะ นอกจากนี้มันก็คือเรื่องคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทมิตรสหายนะ หรือแม้แต่การมีทีมงานต่างๆที่คอย support สนับสนุนชาวมิถุนนะคะ หรือบางท่านเป็นเชิงเครือข่ายทางการงาน connection ต่างๆนะ ถือว่ายังดีอยู่นะคะ อย่างไรก็ดีดาวคู่มิตรในภพเรือนวินาศนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายในเชิงสังคมเยอะด้วยนะ ไม่ว่าจะ จ่ายในเชิงใส่ซองนะคะ งานการกุศลนะ อะไรที่เป็นต่างตอบแทนหรือว่าบางงานก็ต้อง เอากำไรน้อยหน่อยนะ เพื่อเหตุผลทางสังคมทางธุรกิจนะคะ นอกจากนี้มันยังหมายถึงเรื่องของการถูกขัดขวางนะ หรือมีศัตรูในที่ลับก็ได้นะ ในเชิงการทำงานนะคะ ก็มีปะปนได้บ้างเนื่องจากภพเรือนวินาศนะคะ มันก็คือภพซ่อนเร้นภพที่เรามองไม่เห็นนะ หรืออะไรที่เป็นลักษณะแอบแฝงอยู่นะคะดาวพระเกตุช่วงนี้ของชาวมิถุนนะคะ กระตุ้นภพเรือนสุภะนะคะ หมายถึงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ เรื่องของความเจริญก้าวหน้าการลงทุนนะ โดยเรื่องของชีวิตชาวมิถุนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านหลายอย่างนะ เช่นมีแนวโน้มว่า มีความเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายผู้บริหารคนที่เคยเกื้อหนุนต่างๆนะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์รอบตัวนะ มีเหตุให้ต้องปรับเปลี่ยนหลายด้านหลายทาง นอกจากนี้มันก็หมายถึงเรื่องของการ ทำงานช่วงนี้มักเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดเจ้านายนะ หรือว่ามีเหตุให้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านมากขึ้นนะคะสำหรับดาวพฤหัสของชาวมิถุนนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีหลัง สามสิบ เมษายนนะคะ โดยดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะ ดังนั้นในชีวิตชาวมิถุนหลัง สามสิบ เมษายนไปหนึ่งปีนะคะ ก็อาจจะเป็นสภาวะเปลี่ยนแปลงทางการงานนะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยแต่ละท่านก็คงไม่เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ดีภพเรือนวินาศนะ ก็มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง งานที่อยู่เบื้องหลังนะคะ บางท่านถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปอยู่ห่างไกลผู้คนนะ หรือว่าต้องปรับตัวเข้ากับอะไรใหม่ๆ นอกจากนี้บางทีก็หมายถึงเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดก็ได้นะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะ ยังเป็นตัวแทนเรื่องหุ้นส่วนได้นะ ช่วงนี้หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะ หากมีนิติกรรมสัญญาการร่วมหุ้นลงทุนนะ ก็ถือว่ามันพลิกผันได้เหมือนกัน นอกจากนี้การลงทุนใดๆทางการงานนะคะ ก็เป็นปีที่ต้องดูสภาพแวดล้อมสถานการณ์ให้ถี่ถ้วนกว่าเดิมนะ เนื่องจากวินาศมันก็คือความผิดพลาดในเชิงการเงินการลงทุนได้ในส่วนหนึ่งนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนนะ บางเรื่องดีบางเรื่องให้เป็นข้อมูลไว้เพื่อระมัดระวังและเตือนใจนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ